น้ำมะนาวอย่าเพิ่งใส่หมดเดี๋ยวรอชิมก่อนถ้าเขายังไม่เปรี้ยวเราค่อยเติมทีหลังถ้าใส่ทีเดียวเดี๋ยวถ้าเปรี้ยวจัดก็จะแก้ไขไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าทำการชิมด้วยค่ะเพื่อนๆปลาค่ะเพื่อนๆแม่พิมจะใส่ไข่ปลาด้วยนี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะสูตรแม่พิมอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เรียบร้อยค่ะโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนจ๋า อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะสูตรแม่พิมอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เรียบร้อยค่ะโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนจ๋า น้ำมะนาวอย่าเพิ่งใส่หมดเดี๋ยวรอชิมก่อนถ้าเขายังไม่เปรี้ยวเราค่อยเติมทีหลังถ้าใส่ทีเดียวเดี๋ยวถ้าเปรี้ยวจัดก็จะแก้ไขไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าทำการชิมด้วยค่ะเพื่อนๆแค่นี้เราก็ได้แกงส้มที่แสนอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะไข่ปลายั่วๆเลย เดี๋ยวนะคะ ไข่ปลาเราหายไปไหนค่ะเพื่อนๆวิธีการแกงอย่างไรไปดูแม่พิมพ์เข้าครัวทำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปดูกันแล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่มะรุมลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอมะรุมสุก เนาะ แม่พิมพ์ขออนุญาตปอกให้เสร็จก่อนและแล้วมะรุมของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยพร้อมนำไปแกง ได้แล้ว กับเป็นกุ้ง นะคะเพื่อนๆจ๋า เครื่องแกง เครื่องแกงส้มค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่ม เพิ่มเครื่องแกงละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ผัก ใส่ผักที่เราหั่นไว้ก็ มะรุมค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเครื่องแกงละลายน้ำมะนาวอย่าเพิ่งใส่หมดเดี๋ยวรอชิมก่อนถ้าเขายังไม่เปรี้ยวเราค่อยเติมทีหลังถ้าใส่ทีเดียวเดี๋ยวถ้าเปรี้ยวจัดก็จะแก้ไขไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าทำการชิมด้วยค่ะเพื่อนๆจะใส่มะขามเปียกสักนิดนึงแล้วก็จะเน้นเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆปรุงแล้วก็เดี๋ยวใส่กุ้งใส่ไข่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆนี่แม่พิมพ์จะทำเป็นแกงใต้นะคะ มีเมนูประโยชน์ เป็นผัก เป็นทั้งพืชผักสมุนไพรน้ำจะเสียบค่ะเพื่อน ปอกปอกกับเอ่เนี่ยค่ะจะปอกง่าย ประโยชน์ เป็นผัก เป็นทั้งพืชผักสมุนไพร น้ำมะขามเปียก เลยค่ะ จากเราเตรียมวัตถุดิบต่างๆเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือแกงค่ะเพื่อนๆจ๋า วัตถุดิบของแม่พิมพ์ก็จะมีกุ้งแล้วก็ไข่ปลา อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะสูตรแม่พิมพ์อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เรียบร้อยค่ะโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนจ๋า เพื่อน ไข่ปลากุ้งแกงส้ม มะรุมค่ะเพื่อนๆนี่ หลังจากแกงเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่พิมพ์จะนำกุ้ง นำกุ้งกับไข่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า กะปิลงไปสองช้อนนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาวอีกส่วนหนึ่งปรุงแล้วก็เดี๋ยวใส่กุ้งใส่ไข่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆนี่แม่พิมพ์จะทำเป็นแกงใต้นะคะ นี่เมนูน้ำจะเสียบค่ะเพื่อน ปอกปอกกับไอ้เนี่ยค่ะการปอกง่าย ประโยชน์ เป็นผัก เป็นทั้งพืชผักสมุนไพรปลาค่ะเพื่อนๆแม่พิมพ์จะใส่ไข่ปลาด้วยนี่ค่ะ สามทัพพี แล้วที่เหลือเป็นน้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ ได้ที่แล้วเดี๋ยวแม่พิมพ์จะเติม เครื่องปรุงแล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆจ้า ใส่มะรุมลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอมะรุมสุก ค่ะเพื่อนๆจ๋าทั้งสองอย่างนี้ต้องใส่ใส่ด้วยกันถ้าใส่แต่มะขามเปียกอย่างเดียว มันจะมีความหวานของมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราค่ะเพื่อนๆวิธีการแกงอย่างไรไปดูแม่พิมพ์เข้าครัวทำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปดูกันเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่พิมพ์จะนำกุ้ง นำกุ้งกับไข่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ประโยชน์ เป็นผัก เป็นทั้งพืชผักสมุนไพร เครื่องแกงละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ผัก ใส่ผักที่เราหั่นไว้ ก็ มาลุมค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเครื่องแกงละลายร้อยแล้วเราก็ยืนยันตัวตนค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆต้องการปอกเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยให้เพื่อนๆชมนะคะแล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆจ้า ใส่มะรุมลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอมะรุมสุก แล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆจ้า ใส่มะรุมลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอมะรุมสุก อืมร้อยแล้วเราก็ยืนยันตัวตนค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ ปอกมะรุมแกงส้มนะคะเพื่อนๆจ๋า แกงส้มกุ้งเราจะมีไข่ มีไข่ป่าใส่น้ำจะเสียบค่ะเพื่อน ปอกปอกกับเอ่เนี่ยค่ะจะปอกง่าย แกงส้มใต้แม่พิมพ์ค่ะเพื่อนๆจ๋าที่บ้านแม่พิมพ์จะเน้นพริกแกงใต้ค่ะเพื่อนๆอาหารทุกอย่างก็เป็นแกงใต้ แล้วพอแม่พิมพ์ปรุงเครื่อง กะปิลงไปสองช้อนนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาวอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ ปอกมะรุมแกงส้มนะคะเพื่อนๆจ๋า แกงส้มกุ้งเราจะมีไข่ มีไข่ปลาใส่ ไข่ปลากุ้งแกงส้ม มะรุมค่ะเพื่อนๆนี่ หลังจากแกงเสร็จเรียบแกงส้มใต้แม่พิมพ์ค่ะเพื่อนๆจ๋าที่บ้านแม่พิมพ์จะเน้นพริกแกงใต้ค่ะเพื่อนๆอาหารทุกอย่างก็เป็นแกงใต้ แล้วพอแม่พิมพ์ปรุงเครื่องประโยชน์ เป็นผัก เป็นทั้งพืชผักสมุนไพร อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะสูตรแม่พิมพ์อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เรียบร้อยค่ะโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่พิมพ์จะพามา ปอก มะรุมแกงส้ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่พิมพ์จะพามา ปอก มะรุมแกงส้ม ค่ะเพื่อนๆวิธีการแกงอย่างไรไปดูแม่พิมพ์เข้าครัวทำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปดูกันน้ำจะเสียบค่ะเพื่อน ปอกปอกกับเอ่เนี่ยค่ะจะปอกง่าย หมด นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไข่ปลาเราอยู่ข้างในหมดนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆหมด นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไข่ปลาเราอยู่ข้างในหมดนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นยาระบายอ่อนๆ ต้องการปอกเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยให้เพื่อนๆชมนะคะ เครื่องแกงละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ผัก ใส่ผักที่เราหั่นไว้ก็ มะรุมค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเครื่องแกงละลาย แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ กะปิลงไปสองช้อนนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาวอีกส่วนหนึ่ง สามทัพพี แล้วที่เหลือเป็นน้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ เครื่องแกงละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ผัก ใส่ผักที่เราหั่นไว้ ก็ มะรุมค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเครื่องแกงละลาย มะรุมแกงส้ม มะรุมนี่ก็ มีประโยชน์เนาะค่ะ ปลาค่ะเพื่อนๆนี่พี่จะใส่ไข่ปลาด้วยนี่ค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆจ้า